สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องแดดร่มลมตกค่ะ คุณฤทธิ์ค่ะ แดดร่มลมตกค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
สวัสดีครับ
มาแล้วค่ะสองเฒ่าตายาย
ครับผม
จะมาตัดหญ้ารอบเย็นค่ะ คุมพันกันที่มาแถวนี้แหละพี่น้องหาท้ายเซลฟอกเซลฟี่แถวนี้แหละ <laughs> มาดูคุริศตัดหญ้าค่ะตอนกลางวันคุมพันไม่ได้มาค่ะว่าจะตัดตรงเนี้ยค่ะตัดตัดใกล้ๆตรงเนี้ยค่ะ ใกล้ๆถนนเนี่ยค่ะวันนี้ค่ะ ตัดให้ตะวันตกดิน แล้วค่อยไปให้อาหารน้องสุนัขค่ะพี่น้อง เสียดายเวลาค่ะพอดีวันนี้ อ่า หาข้าวให้คุณพ่อคุณแม่ทานเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมให้คุณพ่อคุณแม่ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยคุมพันก็เลยออกมานาค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ มาเบิ้งอ้อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวคุมพันถ่ายให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สุดยอดเลยค่ะอยู่ใกล้ๆถนนเนี่ยค่ะงามงามค่ะ โตวันโตคืนนะพี่อ้อยนะ โตวันโตคืนนะคะ อย่าให้มีโรคภัยนะ โตวันโตคืน ก็จะมีต้นที่มียอดเหลืองๆอะค่ะเราก็จะกำจัดทิ้ง เขาจะได้ไม่ต้องแย่งน้ำแย่งอาหาร เพราะว่าต่อไปเขาก็จะตายอยู่ดีค่ะ ที่เป็นยอดสีเหลืองๆค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เราก็จะดึงออกถอนออกค่ะ ที่เป็นยอดเหลืองๆนะคะ เดี๋ยวคุณฤทธิ์ก็ตัดคุณฤทธิ์ก็น่าจะเอาออกด้วยค่ะ ยอดเหลืองๆนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ยอดเหลืองๆเราจะเราจะดึงออก เพราะว่าเขาจะไม่โตค่ะเขาเขาจะแห้งตายไปในที่สุด ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ โอ้ยสบายเลยพี่น้องเย็นสบาย เข้าไปเบิ้งในป่าอ้อยกันนะ โอ้โห ก็จะมีต้นเหลืองๆ คมพันเข้ามาในป่าอ้อยแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในป่าอ้อยเด้อค่ะพี่น้อง หญ้ากระลายอยู่ค่ะ คุมพันมาก็จะมาหักตรง ต้น ใบเหลืองๆออกค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในป่าอ้อยพี่น้อง โอ้ย มีความสุขเลยเด้ ชีวิตหลังเกษียณ ชีวิตหลังเกษียณมีความสุขสุดยอดเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อยู่ตามท้องไร่ท้องนา แล้วก็ ได้รับเกียรติจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาให้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ โมดูลที่ห้าค่ะ เอฟ ซี ค่ะ โครงการครูพัฒนาค่ะ เวลาว่างๆ เราก็มาไร่มานา ทำงานหลายๆอย่าง คู่ขนานกันไป พัฒนาทั้ง ทางด้านสมองด้วยค่ะ แล้วก็ร่างกายด้วยค่ะ ให้มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขอยู่กับไร่กับนาด้วยนะคะ แล้วก็ ทำตนให้เกิดประโยชน์ กับเพื่อน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยนะคะ พัฒนาครูสู่คุณภาพผู้เรียนด้วยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะ มีความสุขหลาย เพิ่นไปเลยว่าคุมพันอยู่ไหนเนาะเกษียณแล้ว อยู่นี่แหละพี่น้องอยู่น้ำให้น้ำสวน เดี๋ยวครูฤทธิ์มาตัดตัวนี้แหละค่ะ ก็จะมีใบขาวๆนี่ค่ะต้นต้นใบขาวๆพี่น้อง ต้นใบขาวๆไม่น่าจะแข็งเลยนะ ใบขาวๆก็จะเป็นโรคหรือเปล่า คุมพันจะดึงต้น ที่มียอดขาวๆออกค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เพราะว่าเขาไม่โตหรอกค่ะ เขาก็จะ แห้งแล้วก็ตาย เพราะฉะนั้นเราก็ ดึงออก ดึงออกเลยค่ะ ดึงออกไปน้ำค่ะพี่น้อง อ้อยถ่วมหัวแล้วค่ะพี่น้อง อ้อยถ่วมหัวแล้ว สูงสูง อ้อยก็ได้ ไปค่ะพี่น้องเข้าไปเบิ้งดู อยู่นี่ละอยู่ในป่าอ้อยก็ก็แก๊กแก๊ก มาเด้อพี่น้องมาเล่นน้ำป่าอ้อยค่ะพักผ่อนหย่อนใจค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณเลยหลายค่ะ ลัดเลาะไปตามป่าอ้อย ลัดเลาะไปน้ำป่าอ้อยนี่แหละค่ะพี่น้อง มาหาเบิ้งอ้อยค่ะ โอ้อ้อยพันธุ์อย่างน้อเนี่ย อู้หญ้ากระลายเด้อค่ะพี่น้อง หญ้ากระลายคัก โอ้ นั่น คุริตัดแล้วค่ะ ก็จะได้ยินเสียงคุริตัด โอ้ ไม่ใช่ตรงนี้ที่ภูมิพันธ์มาทำเหรอ น่าจะใช่ค่ะ คุริจัดการแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พาพี่น้องมารอเบิ่งอ้อย เอ๊ะ ต้นแบบนี้ที่หยังก็เนาะ ต้นสี งามค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อ้อยงามอยู่ แล้วบางที่ก็หญ้าก็งามด้วยค่ะ หญ้าก็งาม อ้อยก็งาม เอ้า ว่ากันไป โอ้ หญ้าเยอะหญ้าเยอะ นี่ หญ้าเยอะเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์อุ้ยพี่น้องเบิ้งตะเวนนี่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  อยู่ข้างคุ้มพันเนี่ยอยู่ข้างหูคุ้มพันเนี่ยนี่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 ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ป้าดพระอาทิตย์ส่องแสงลอดมา ตรงเนี้ยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะโอ้ยสวยจังเลยค่ะ บรรยากาศหาดูได้ยากนะคะ บรรยากาศแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ พระอาทิตย์ส่องแสงมา สวยงามมากเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ